วันนี้นะครับหมอก็จะมาพูดถึงวิธีการรักษาและแก้ไขในคนไข้ที่มีปัญหาศีรษะล้านศีรษะบางจากพันธุกรรมและฮอร์โมนครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์สรทันนาควิไลนะครับ หรือหมอเป้ครับ แพทย์ประจำ Med Master Clinic ศูนย์ปลูกผมประจำภาคเหนือครับ การรักษานะครับอย่างแรกเลยข้อแรกนะครับก็เป็นยาทาครับ โดยยาทาเนี่ยจะเป็นยาในกลุ่มของ Minoxidil ครับ โดยจะทาเช้าเย็นนะครับ ทาสม่ำเสมอครับ ก็สามารถช่วยให้ตัวเส้นผมเนี่ยกลับมางอกใหม่ได้ครับ ข้อที่สองนะครับยารับประทานครับ โดยยารับประทานเนี่ยก็จะเป็นยาในกลุ่มต้านฮอร์โมนเพศชายครับ แต่ว่าก็จะเกิดมีผลข้างเคียงได้บ้างในบางคนครับ ซึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะพบว่ามีเสื่อมสมรรถภาพทางเพศลดลง ความต้องการทางเพศลดน้อยลงดังนั้นนะครับ ในคนที่ต้องการกินยาเนี่ยก็ควรจะต้องเข้ามารับการปรึกษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก่อนครับ และข้อสามนะครับ พี อาร์ พี หรือ Platelet Rich Plasma นะครับ ซึ่งเป็นวิธีที่หลังๆมาเนี่ยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในการฉีดรักษาบำรุงเส้นผมนะครับ โดยจะเป็นการนำเอาเลือดของเราเนี่ยไปปั่นเพื่อแยกชั้นครับ และจะมีการดึงนำเอาส่วนของเกล็ดเลือดเข้มข้นรวมไปถึงพลาสมาเนี่ยนำกลับมาฉีดเข้าสู่หนังศีรษะครับ ซึ่งในตัว พี อาร์ พี เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Growth Factor ที่ช่วยบำรุงตัวเซลล์รากผมให้แข็งแรงครับ แล้วก็ลดการหลุดร่วงทำให้ผมลูกผมเนี่ยกลับมางอกใหม่ได้ครับ และข้อที่สี่นะครับก็คือการผ่าตัดปลูกผมครับ อย่างในคนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของการกินยา หรือว่าลองทำหลายๆวิธีที่หมอได้กล่าวมาข้างต้นแต่ว่าผลลัพธ์ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ หรือว่าในคนที่มีปัญหาของศีรษะล้านที่ค่อนข้างมากนะครับ ก็สามารถเลือกใช้เป็นวิธีปลูกผมได้ครับ โดยการปลูกผมเนี่ยเราก็จะทำการย้ายนำตัวรากผมจากบริเวณท้ายทอยหรือบริเวณด้านหลังของหนังศีรษะนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ไวต่อฮอร์โมนเพศชายน้อยครับ มาปลูกไว้ในบริเวณที่มีปัญหาครับ อย่างเช่นบริเวณที่มีการขาดหลุดร่วงไปของเส้นผมนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเส้นผมของตัวเอง ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายอายุมากอายุน้อยและต้องการหาทางแก้ไขรักษานะครับ ไม่ต้องห่วงครับเราสามารถทำการแก้ไขได้ครับ โดยทำการติดต่อเข้ามาที่ Med Master Clinic เชียงใหม่นะครับ เรามีทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่พร้อมในการรักษาให้คนไข้เนี่ยกลับมามีความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งครับ